สวัสดีค่ะทุกคน Eeds channel สวัสดีค่ะ ก็เห็นเพื่อนเพื่อนเห็นกำลังเดินทางอยู่นะคะ พอดีตอนนี้กำลังจะเดินทาง พาเพื่อนสองคนไปสักคิ้วแล้วก็สักปากนะคะ ด้วยว่าอีไปสักคิ้วแล้วก็สักปากมานะคะ แล้วก็เพื่อนบอกว่ามันสวยดีแล้วราคาก็ไม่ได้แพงมาก ก็ทีนี้นัดคิวไว้เพื่อนทั้งสองคนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จะไปสักคิ้วกับสักปาก ส่วนตัวเองจะไปทำอะไร พอดี อย่างที่บอกค่ะอีเป็นคนที่แบบว่าไม่มีขนคิ้ว ไม่มีขนตา ไม่มีขนตามแขน ก็คราวนี้ร้านที่น้องเขาสักคิ้วอะค่ะ เขาก็มีบริการติดขนตาขนมิ้งด้วยค่ะ โดยให้ราคาพิเศษในราคา 350 บาท เพราะเป็นลูกค้าเก่าอยู่นะคะ โดยปกติขนตาขนมิ้งอะค่ะ ก็คือจะอยู่ที่ราคาประมาณ 1,500นะคะ แต่เราไม่รู้ว่ามิ้งเหมือนกันหรือเปล่า แต่น้องเขาบอกว่ามิ้งเหมือนกัน ตอนนี้ก็ ยอมพลีกายอีกแล้วค่ะ เพื่อความสวยความงาม ติดไม่ได้ติดให้มันแบบว่า บานแฉ่งหรือเด้งงอนอะไรมากเพื่อความน่าเกลียดนะคะ เพราะว่าเราจะต้องทำงานนะคะ อีกก็จะให้น้องเขาติดแค่เพื่อว่าตัวเองมีขนตาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ตอนนี้กำลังเดินทางอยู่นะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ร้านเลยนะคะ คลิปนี้สั้นๆค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวไปเจอที่ร้านเลย อีขอตัวขับรถนิดนึงค่ะ เหมือนเดิมค่ะ จากที่ทำงานไปถึงโน้นก็ใช้ระยะเวลาประมาณ 10 กิโลนะคะ ก็ประมาณ 10 นาทีได้นะคะ โอเคค่ะ ถึงแล้วค่ะทุกคน คุณแม่คะที่เก่าที่เดิมค่ะ เรามาครั้งนี้เป็นครั้งที่ 4 แล้วเนาะ ครั้งแรกมาทำปาก ทำคิ้ว ครั้งที่ 2 มาทำคิ้ว ครั้งที่ 3 มาทำปาก ครั้งนี้มาต่อขนตาค่ะ เข้ามาสู่เรวาเนเจอร์เหมือนเดิมค่ะ ตอนนี้มีเพื่อนมารออยู่แล้วนะคะ 2 คน นั่นค่ะรถจอดอยู่แล้ว เราก็ตามเข้าไปสมทบ ค่ะ เดี๋ยวเราก็ไปดูกันนะคะว่าเขาสวยกันหรือยัง โอเค เข้าไปข้างในกันค่ะ เดี๋ยวไปดูกัน ฮัลโหล สวยยัง
สวยมาก
สวยมากใช่ไหม
สวยมาก สวยมาก
นี่ค่ะ
สวยมากค่ะ สวยมาก ธรรมชาติมากเลย
สวยธรรมชาติมาก ตามยังไม่ทำใช่ไหม โอเค คนนี้ทำปากค่ะ ตื่นเต้นไหม นิดนึง
ตอนแรกนี่พอเห็นโอทำน่าอยากจะทำคิ้วเลยแหละ
จริงเหรอ ทำด้วยเลยดิ ก็ทำพร้อมกันได้
สวยอะแบบสวย
ขอไอ้ตัวไอ้ดีไหม
อันนี้คือสักปากนะคะ
นั่นนี่มาตัวไอ้แล้วเนี่ย
ช่างคนเดิมค่ะ
อืมก็แสดงว่า ตัวได้เองอาจจะไม่เสียแต่ว่ามันจะ เราทอดมาเราบอกไอ้เราไม่ใช่เห็นมันจะมีตัวใหญ่ตัวมันก็จะมีตัวเล็กๆตัวมันไปอยู่ติดหูอะไร อ๋อ
ค่ะทุกคนก็ตอนนี้นะคะ
อืม
เพื่อนอะทำเสร็จไปแล้วคนหนึ่งนะคะ ก็คือที่เพื่อนสักคิ้วนะคะ ตอนนี้ก็รอที่จะต่อขนตาอยู่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าขนตาแบบไหนที่เราอยากจะต่อเป็นสไตล์ไหนนะคะ
2,700นี่เปลี่ยนเนี่ยมา 2,000 2,700
ยังมึนกับกล้องอยู่นั่นแหละถ้าเป็นแนวนอนเนี่ย
รถเปลี่ยนข้างนู่นเปลี่ยนข้างได้รถถังได้ให้มันมาไม่รู้
เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าเดี๋ยวเราจะไปต่อขนตาแบบไหนนะคะ
ก็ไม่รู้แล้วน้องทำได้มั้งนั้น แต่ถ้า2,700 บางทีมันอาจจะบวกค่าแค่มาทอดมาได้มั้ง
คนทำเสร็จแล้วค่ะสวยไหมคะถูกใจไหม
ว่าแค่ว่ามาทอด มาเลยนอกสถานที่ค่าแรงค่าได้ได้ตัวนี้
ถูกใจไหมคะ ค่ะ เห็นไหมคะ
อ่า อ่าตรงนี้
สวยงามค่ะ ไปเดี๋ยวเราไปดูคิ้วกัน นี่ค่ะ
รถไอ้
แบบคิ้วที่จะทำ
ถ้าใช้บ่อยๆหรือว่าไฟ
ก็จะม
นู่นไฟนี่ไฟ
ี Light Mega Volume นะคะ
นั้นได้บางทีมันก็มีผลไม่เกี่ยว เลย
Wet Look
ข้อบางที
Light Volume
ถ้ามันไม่เสี่ยงก็เสี่ยงเนี่ย
Classic First Signature Classic Complete
อ๋อไอ้ก็ไอ้ข้ามาเป็นปีแล้วไอ้ย่าหาคนราคามันไม่เท่าเดิมเลย
Classic Signature แล้วก็ Extra Volume
ซึ่งบอกได้
ตอนแรกอาจจะเลือกแบบนี้ ตอนแรกจะเลือกแบบนี้แต่
ฉายอันนี้เขา คิด
มีคนเชียร์แบบนี้ตกลงว่าจะเอาแบบนี้โอไหม
อยู่แล้วค่าแรงค่าอะไรค่ามาแต่ไอ้เราไม่ต่างเยอะนะ
นี่ค่ะ Classic
ขนาดว่าไอ้พอไปเคยแต่ก็ให้เราไปตามไอ้นั่นมา
เอาตัวนี้นะคะ เดี๋ยว รอเพื่อน
มันก็ไม่เสียไม่เสียไม่
สักปากเสร็จนิดนึงก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า
มันก็ มาแลอาการที่
เสร็จแล้วพอต่อขนตาแล้วจะเป็นอย่างไรนะคะ
หม้อที่เรียกว่าหม้อใช่ไหมหม้อไม่เหมือนห้าหม้อเหมือนห้าได้หมดแล้วเราเลย
เดี๋ยวเราเจอกันในขนตาลุคแบบนี้ค่ะ
แล้ว ซึ่งจะไปตามมันมาแลซึ่งมันใหม่บางทียังไม่ค่อยเป็นเรื่องบางทีเมื่อนั้นร้อนน่ะ ซึ่งไปตามใน
ไม่ต้องให้ยาวเกินไปใช่
เดี๋ยว ถ้าได้ยินเสียงกรนคือหลับไปแล้ว ลืมตาไม่ได้ นี่ก็เริ่มขั้นตอนที่จะติดขนตากันแล้วนะคะ น้องแนนก็วางแผ่นมาร์กไว้ได้ต้านตา ขอโทษค่ะด้านใต้ตานะคะ แล้วก็เริ่มที่จะทากาวนะคะ
เข้าคืออย่าเพิ่งโดนน้ำ3-4 ชั่วโมงค่ะ ปกติขนตาแบบถ้ารักสวยรักงามก็อย่าไปโดนมันบ่อยโดนน้ำอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่ามันจะหลุดง่ายนิดนึง ปกติถ้า volume ก็จะ2-3 อาทิตย์ค่ะ ถ้าเส้นต่อเส้นก็อาจจะอยู่ได้เป็นเดือน อาจจะหล่นบ้างมันเรื่องปกติค่ะ เพราะว่าขนตาเราก็มันจะหลุดอยู่ตลอดอยู่แล้วร่วงทุกวัน
อันนี้ต่อได้ครั้งอยู่ได้ประมาณแค่ไหน
ประมาณ3-4 อาทิตย์ค่ะ แล้วแต่บางคนค่ะ ถ้าบางคนแบบหยาบหน่อยก็อยู่ได้แป๊บเดียว ถ้าหยาบก็เดี๋ยวดึงเดี๋ยวดึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะรำคาญก็จะอยู่ได้แป๊บเดียว
เรา ควรจะปล่อยมันหลุดธรรมชาติหรือเราต้องมาเอาออก
ควรจะปล่อยให้มันหลุดธรรมชาติค่ะไม่ต้องให้ออกหรือว่าถ้าแบบบางคนคือรำคาญอุ้ยฉันอยากมาถอดแล้วแกะใหม่ทำใหม่อะไรเงี้ยก็มาทำได้ มาถอดก็ได้ดึงเองอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะถ้าดึงเองมันก็จะ พังขนตาจริงก็หลุด
ก็หลุดด้วย
ใช่ ขนตาจริงก็จะหลุดด้วย
อ๋อตั้งแต่อยู่กับปาล์มนี่รู้จักความสวยความงามผู้หญิงเยอะ
อยู่แต่กับเพื่อนผู้หญิง
อ๋อบอกว่าอะไรไม่เคยเจอได้เจอไก่พวกนี้แล้ว
ผู้หญิงหลายอย่าง เยอะมาก
เยอะ
มันมานั่งเฝ้าได้เป็นวันๆอ่ะคิดดู
อืมจำดีไงมันนั่งมันไม่บ่นไง
อืม
ผู้ชายบางคนเขาไม่รอนะ
นี่
ไม่รอก็ไป
ใช่
เสร็จค่อยมารับ
อืม นี่เริ่มแล้วเหรอคะ
ลงไม่ด้วยเดี๋ยววันนี้ก็ล้างไปแล้ว
เริ่มค่ะ เริ่มแล้วค่ะพี่โอ
กำลังถ่าย
อืม ชนะ เหมือนกันเป็นแทงไงเราผมว่าแห้งไม่เลยเรา ฝ่ายนู้นก็ไม่ยอมร้อยเลยเลย
ทีหลังแก้วขาตั้งกล้องมานะ
ฝ่ายนี้ก็หลาไปเนี่ย
อืม
ครับ
ทีหลังแก้วขาตั้งกล้องมา
หลาแล้ว
อืม
ไม่ได้ตั้งกล้อง
อืมอืมอืม
มันไม่ไหวด้วย
ไม่ใช่เพลง
อืม
ภาพมันไม่ไหว
เรา
ถ่ายสัก นาทีหนึ่งก็ได้แล้วค่อยวาง ที่ดอนเสาธงใช่ไหม ปาล์ม
ใช่ใช่
ฉันเอาให้เด็กนักเรียนดูเด็กมันหัวเราะกัน
อีกแบบ
ครูขาหนูจะเอาแบบนี้ด้วยค่ะ เพราะเดี๋ยวเราจะแข่งกีฬา18กับ19 ไง
นี่น้องมันเช่มาเลยว่าเราเห็นน้องมันค้ำเราเลยเห็นได้แล้ว
อ่า ดอนเสาธง
ไอ้คนรักก็รักอย่างนี้ไอ้คนรักก็จับเข่งเยอะไปอย่าไปลึก
อืม ไอ้นั่นเพื่อขนมฉันไม่ปล่อยเด็ดขาด อ้าวแล้วปกติขนตานี่ถ้าไม่ใช่ขนมิ้งเขาใช้ขนอะไรอะคะ
นี่บ้านเรามา
เป็นคนสังเคราะห์
เป็นสุราษฎร์เลย
อันนั้นนะพี่เคยไปต่อแล้วที่ขนตาพี่ได้หมดเลยอะ
อ๋อโรงเรียนบ้านหวังโซ่ทงหวังโซ่ทงนี่ก็
แล้วมันคันมากเลยด้วย
มันอาจจะอยู่ที่กาวด้วยค่ะถ้าแบบถ้าใช้กาวถูกอะมันก็จะคัน
อืมไป
มากค่ะ
ไปกับเขาเลย ด้วยหลงกันเลย
ของในมันโดนกระดูกไหมคะตัวเล็ก
อืม
ไปนั้น
เจ็บน้องมันกัดผ้าเลยนะน้องน้องที่เป็นนะฮะ
หืม
มันต้องนั่งหันหลังไง
จริงเหรอ เออ
แล้วมัน
น้องก็ทำอะไรอะแก
กอดเก้าอี้กอดเก้าอี้กัดผ้า
น้องก็ทำอะไรอะวันนั้นนะ
มันทำชุดใจ
สาริกา
สา ไอสาลิกาแล้วก็อะไรนะ คู่กับสาลิกาอะไรไม่รู้
ดอกบัว
เออนั่นแหละ
นี่
แต่
ดอก
ไงน้อง
ว่าเป็นน้ำหมัก
สาลิกาดอกบัวคู่ค่ะ
นี่ไงน้องแนนเขาไปทำมาเขาบอกว่ามันดีมาก
เป็น สักน้ำมันนะ
แล้วแกจะทำอะไรแกจะนะอย่างเดียวเหรอ
หน้ากับหะยันห้าแถว
ห้าแถวใช่ไหม ฉันน่ะต้องเรียกลูกค้าก่อนเพราะฉะนั้นฉันต้องทำสาลิกากับดอกบัวคู่ก่อน น้องก็บอกเจ็บมากเลยเหรอแก
สดอ่ะเข็มจิ้ม
<laughs> ใช่เข็มจิ้มเข็มยาวๆไม่ได้เข็มแบบนี้ค่ะมันเข็มตึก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 
อืม ไม่มียาชา
แต่ว่าเนี่ยมาเอายาชาที่นั้นได้ค่ะเผื่อแบบอยากไปทำอะไร
อืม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  เราได้คิววันที่10 กันยา
อืม
เดี๋ยวฉันต้องทักอาจารย์ไปอีกทีหนึ่งว่ากี่โมงวันนั้นแกไม่ได้บอกเวลาไง
อืม
แต่คิดว่าน่าจะชุดเราทั้งวัน
เอาช่วงเช้า
อืม
เหตุผลเพราะว่าเราทำสามคนไง
อื
อืม
ม
อืมเนี่ยค่ะพี่อะสาริกาพี่อะน่าจะคนแรกมึงที่อาจารย์น่าจะสักเพราะไปผิดเพื่อนไง คือน่าจะต้องลงนะไอ้สองคนนี้ก่อน เสร็จแล้วก็สองคนนี้คือยันห้าแถวพี่สาริกากับดอกบัวคู่อยู่คนเดียว คิดว่าทั้งวัน
นะก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนโอด้วยนะคะ เพื่อนโอพยาบาลค่ะ ที่ยืนอัดคลิปให้นะคะ เพื่อนก็แซวว่าวันต่อมานะ แกเอาที่ตั้ง กล้องมาเลยนะค่ะ ตั้งกล้องมาเลยนะแบบว่ามันเมื่อยมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือจริงๆถามว่าขาตั้งกล้องมีนะเป็นไงคะวอลลุ่มสวยไหม ต่อค่ะ ก็ขาตั้งกล้องมีนะ เพียงแต่ว่ามันจะไม่ได้ feel อะไรอย่างเงี้ยค่ะในการที่แบบว่าจะถ่าย
พี่วาวมาทำอะไรอีกแบบต่อหรือเปล่า
วันก่อนย่างค่ะยังวันก่อนจะมาแล้วก็ลูกนั่นเนาะหลานรถชน
ภาพถ้าเกิดเอาขาตั้งกล้องมานะคะ
อืม
ยังไม่ได้มาสงสัยยังไม่ว่างค่ะ
เขาจะเปิดผับอยู่ที่เกาะเต่า
อื
วันนั้นโทรมาถามพี่จะไปไหม
ม
แล้วเป็นไงบ้างสีอันนี้ของเขาโอไหม
ยังไม่ได้เห็นเลยค่ะไม่กล้า
ป้าม มีชมพูตรงนี้ด้วยนะ
อะไรนะ
มีทำชมพูตรงนี้ด้วย
หัวนม
ใช่
อ๋อไม่ต้อง
<laughs>
ไม่ได้โชว์มา
อืม บ้านเราอยากทำนะเราจะได้ใส่วันพีซทูพีซที่สวยไปลดหุ่นแป๊บหนึ่งหลีเป้รออยู่
แล้วใส่ทูพีต้องเปิดหัวนมด้วยค่ะ
ไม่ใช่แกแบบว่ามันก็มั่นใจนิดนึงเนาะอะไรเงี้ยเอาแกอัดวิดีโออยู่
เออไม่ว่าตัดเสียงเอาเอง
ไม่ตัดเสียงออก
มันตรงหน้า
แกจะไปไหมอ่ะหลีเป๊ะ
อืมไม่ไปอะ
เฉพาะหลีเป๊ะ3 วัน 2 คืน แต่ฉันนั้นไป5 6 วัน 5 คืน
แต่ได้เหลือห้าพัน
ฉันไปนอนหาดใหญ่1 คืน แล้วก็ไปนอนหลีเป๊ะ2แล้วก็ไปนคร 5 วัน 4 คืนสิ
บอกว่าเชียงใหม่ก็ต้องมีเชียงใหม่
สวยไหมแก
รวย
ค่ะก็เมาไปด้วยนะคะเรื่องนานาสาระของผู้หญิงอะค่ะ
ทำเร็วนะป๊บป๊บป๊บ
แล้วก็น้องเขาก็ฟังไปด้วยทำไปด้วย
ต่อ
น้องเขาก็สนิทกับเราไปแล้วแหละ เพราะว่าอีทมาหลายรอบมากแล้วอะค่ะ
ฉันอยาก
เนี่ยค่ะ ทุกคนเห็นไหมคะ น้องทำเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็ตอนนี้คือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ด้วยแบบว่ารีบอะค่ะ คืออีทก็รีบน้องเขาก็รีบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่านี่มันก็แบบว่าจะพลบค่ำแล้วเนาะ ก็ประมาณ5 โมง 6 โมงกว่าแล้วอะค่ะ เดี๋ยวน้องเขาจะเดินทางไปที่ต่างอำเภอต่อนะคะ ก็นี่ค่ะใช้พัดลมช่วยเป่าเลยค่ะ ก็ประมาณว่าในการ ทำขนตาปลอมนะคะ ไม่แน่ใจว่าจะเป็นแพทเทิร์นเดียวกันหรือเปล่าระหว่างที่ติดขนตาเองกลับมาติดที่ร้านนะคะสำหรับของติดที่ร้านนะคะเขาก็บอกว่าภายใน3 ชั่วโมงนี้คืออย่าให้โดนน้ำแล้วก็พยายามที่แบบ ล้างหรือทาอะไรนะคะ ที่บริเวณหน้าค่ะ ก็ให้เลี่ยงขนตานิดนึงเผื่อกาวเขาจะหลุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ที่เหลือก็ไม่มีข้อแม้หรือข้อห้ามอะไรนะคะ น้องเขาเก่งมากเลยค่ะ ทุกคนเห็นเล็บเขาไหมคะคือเล็บเขายาวมาก แต่เขาสามารถต่อขนตา แล้วก็สักคิ้วสักปากให้เราได้แบบว่าโอ๊ยมือฉมังลากเลยค่ะ เขาชินกับแบบเล็บยาวมากๆเลยจริงๆค่ะ เอาตรงๆนะคะสำหรับอีดอะขั้นตอนที่ยากที่สุดก็คือขั้นตอนการหลังการลืมตาหลังจากที่เราติดขนตาเสร็จอะนะคะ มันเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมคะ คือตาอีดอะปกติมันก็บอบบางอยู่แล้วล่ะ พอเราไปติดขนตามาใช่ไหมคะ นี่ค่ะเห็นไหมคะ น้ำตานองหน้าเลยค่ะ
เสร็จแล้วนะคะ
น้ำตานองหน้าเลยเหตุผลเพราะว่าน่าจะแพ้อัน
อุ้ยสวยทะลุจอ
อันนี้จะเป็นเส้นต่อเส้น
เนี้ยค่ะ แพ้กาวหรือว่ากลิ่นกาวอะค่ะ
ธรรมชาติ
น้ำตาก็จะไหลเป็นทางตลอดเวลาเลยค่ะ น้องก็จะเช็ดให้อยู่นะคะ
ขนตาก็งามคิ้วก็งาม
ก็
ปากก็แดง
ยากกว่าความสวยความงามคือการรอจนกว่าที่จะสวย
รอยตีนกาออกไงเนี่ย
โบท็อกเลยค่ะ
ที่จะงามรอที่จะกว่าจะเข้าที่นี่แหละค่ะ
เดี๋ยวนะโบท็อกพี่กำลังคิดอยู่
100 ยูค่ะจัดเลย
เท่าไหร่นะ
ค่ะ สนใจทำกับหนูไหมคะไม่ใช่นะมีหมอมา <laughs> หนูแต่เขาหนูเพิ่งทำไปน่าจะมาอีกทีเดือนสองเดือน
อืม อืม
100 ยู2,800ค่ะ
อืม อันนี้ต่อขนตาแบบไหนนะคะเนี่ย
อันนี้เป็นคลาสสิกค่ะ ธรรมชาติ เป็นเส้นต่อเส้นค่ะลืมตาด้วยหนูดูให้ นิดนึง หลับตานะคะ อืม ลองจุดดูนะคะ
แต่ที่ช่วย
อืมโอเค
ต่อขนตาเสร็จนี่ไปกินชาบูไม่ได้นะ ทำไมพี่น้ำตาไหลตลอดอ่ะ
กาวยังไม่แห้งค่ะหลับต้องหลับตาก่อน
อ๋อ โอเคเดี๋ยวร้อยเก้าแห้งแป๊บนึงก่อนนะคะ
ข้างนี้เพิ่งเสร็จมันก็เลยอันเนี้ยออกแล้วค่ะ อืม
อืม
อืมโอเค
ก็ดูเป็นธรรมชาติดีนะ
ใช่
ถ้ามันจะหนา
มันยาว
นะ ยาวขึ้นมานิดนึง
นิดนึงเนี่ยธรรมชาติค่ะอันนี้จะทำให้ตาหวาน แต่ถ้าวอลลุ่มนี่คือจะหนาเลย
อืม
แต่ลองต่อให้ทุกแบบก็ได้ค่ะจะได้รู้ว่าเออเราชอบแบบไหน
อืม
อืม แสบไหมคะ
ไม่แสบแล้ว โอเค นี่คือลุกได้แล้วใช่ไหม
ได้แล้วค่ะลุกขึ้นได้เลยค่ะ
ช่วย ลุกไม่ขึ้น
เขาไม่ได้ลุกแบบนั้นนั่งไม่ได้เจ็บหลังนะให้ตะแคงนะคะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะพยาบาลเยอะ เสร็จแล้วล่ะค่ะทุกคน สวยไหมคะ สวยไหม ตอนนี้กำลังจะเดินทางกลับบ้านนะคะ เพราะว่ามืดแล้วด้วย โอเคค่ะ คลิปนี้ก็มาสั้นๆนะคะ ก็ให้เห็นแล้วว่าเพื่อนคนหนึ่งสักคิ้ว เพื่อนหนึ่งสักปาก และสำหรับนี้นะคะมาต่อขนตา ก็ เพื่อความสวยความงามของผู้หญิงค่ะ อีก็จะตาเหล่ๆหน่อยนะ เพราะว่าขับรถไปด้วย ก็กะว่าจะอัดสัก30วิค่ะ โอเคค่ะ ก็เจอกันในคลิปต่อๆไปนะคะ ดูว่าเดี๋ยวจะมีอะไรความสวยความงามมาชมโชว์เพื่อนๆชมอีกนะคะ โอเคค่ะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
เขาบอกว่าถ้าใช้แผ่นเสียงนี้โดยไม่ต้องทำอะไรจะขึ้นฟีดมั้ยลองไปดูกัน
Rose. I might pull up flexing on these niggas like a rose.
ทุกคนค่ะนี่ค่ะขนตาที่ติดเสร็จแล้วตั้งแต่เมื่อวานนะคะ นี่ค่ะ ขออภัยด้วยนะคะที่ไม่ได้ถ่ายให้ดูแบบว่าหลังจากติดเสร็จมากมายนักพอดีเกิดอุบัติเหตุหลานเข้าโรงพยาบาลนะคะก็เลย พอติดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็คือรีบกลับบ้านมาดูหลานนะคะโอเคค่ะ นี่ค่ะ ให้ทุกคนดูนะคะชัดๆโอเคไหมคะ นี่ค่ะอีติดเบาๆนะคะเพราะว่าอีต้องทำงานด้วยค่ะติดเยอะไม่ได้ <laughs> วอลลุ่มเยอะไม่ได้เกรงใจสถานที่ทำงานให้เกียรติสถานที่ทำงานนิดนึงจริงๆเขาไม่ว่าหรอกแต่เรารู้ตัวเองโอเคค่ะนี่มาดูค่ะ350 บาทโอค่ะเดือนหนึ่ง
ค่ะ คลิปนี้ก็ต้องขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟังรับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดหัวใจ กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดในคลิปต่อๆไป และเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่อง Eeds Channel ด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านอีกครั้งค่ะ สวัสดีค่ะ